มาดูกันที่ความคืบหน้าของเหตุการณ์โปรยใบปลิวที่จังหวัดระยองกันบ้างนะครับ ล่าสุดครับก็ไม่มีทางผู้ต้องหาครับไม่ยินยอมให้ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ แล้วก็ไม่เปิดเผยเหตุผลที่ลงมือทำโดยยืนยันว่าจะขอให้การในชั้นศาลแทนครับ ความคืบหน้าภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ครับจับกุมนายพลวัฒน์ วโรดมพุฒิกุลนะครับหนุ่มโรงงานปิโตรเคมีแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ที่เป็นมือโปรยและปิดใบปลิวเนื้อหาต่อต้านเผด็จการบริเวณศาลาที่พักผู้โดยสาร หน้าโรงเรียนระยองวิทยาคม วิทยาลัยเทคนิคระยอง หน้าหอพระพุทธอังคีรสและจุดอื่นๆในจังหวัดระยองนะครับ โดยเหตุเกิดเมื่อคืนกลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวได้ และก็นำตัวไปสอบสวนในค่ายทหารแห่งหนึ่งจังหวัดชลบุรี โดยเมื่อวานนี้ครับพร้อมรับสารภาพหลังจากก่อนหน้านี้ครับทางตำรวจสภ.เมืองระยอง แกะรอยเส้นทางก่อเหตุและหลบหนีจากกล้องวงจรปิด จนกระทั่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับต่อศาลมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ฐานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน กระทำการให้เกิดความปั่นป่วน กระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ล่าสุดครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาที่สภ.เมืองระยอง เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำผู้ต้องหาต่อหน้าบิดาและมารดา ก่อนขออำนาจศาลฝากขังนั้น มีรายงานว่าผู้ต้องหาไม่ยินยอมให้นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพ รวมถึงไม่ขอเปิดเผยเหตุผลในการก่อเหตุนะครับ แต่จะขอไปให้การในชั้นศาลแทน ด้านพลตำรวจตรีชุมพลฉันทะจำรัสสินครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง กล่าวว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในคดีนี้ แต่ทั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนสามารถขออำนาจศาลฝากขังได้ สี่ ครั้ง ครั้งละ สิบสอง วันครับ